ถ้านายยังติดอยู่ที่ Division 3 2 หรือ 1 แล้วสงสัยว่าทำไมยังขึ้นไม่ถึง D1 สักที วันนี้ผมจะบอกให้รู้ว่าสิ่งที่นายทำอยู่ทุกวันนั่นแหละ คือสิ่งที่กำลังพานายตกแรงค์นี่คือ 5 สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด ถ้าอยากขึ้น D1 ใน eFootball 2026 ข้อที่ 1 ลอกแผนคนอื่นโดยไม่เข้าใจทีมตัวเอง อย่าเพิ่งโทษเกม ถ้าแผนที่นายใช้มันไม่เข้ากับทีมของตัวเอง หลายคนเห็นยูทูบเบอร์ใช้ Quick Counter แล้วเทพ ก็รีบไปเปลี่ยนทันที แต่ลืมไปว่านักเตะของนายไม่ได้มีค่า stamina หรือ passing เท่าคนอื่น อย่าลืม แผนมันไม่สำคัญเท่าคนควบคุม เพราะต่อให้ใช้แผนเดียวกัน ถ้านายไม่รู้จังหวะของทีมตัวเอง ก็เหมือนถือปืน โดยไม่รู้วิธีเหนี่ยวไก ข้อที่ 2 เปลี่ยนโค้ชบ่อยเกินไป วันนี้ใช้กวาดิโอลา พรุ่งนี้คล็อปมะรืนซิเมโอเน่ และตกลงนายจะเล่นบอลบุก บอลรับ หรือบอลสวนล่ะ จำไว้นะ D1 มันไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือความต่อเนื่อง ถ้านายเปลี่ยนโค้ชบ่อย ทีมจะไม่มีเอกลักษณ์ และระบบจะพังหมด ข้อที่ 3 เล่นตอนหัวร้อน ผมจะพูดตรงๆ ไม่มีใครขึ้น D1 ได้ด้วยอารมณ์หัวร้อน เล่นดีทั้งเกม แต่พอเสียประตูเดียว ทิ้งแผน บุกมั่ว แล้วก็พังทั้งแมตช์ ตอนนายหัวร้อน สมองจะสั่งไม่ทัน นิ้วจะไวกว่าแผน และผลคืออะไรอะแพ้ทั้งที่เล่นดีกว่า จำไว้นะ D1 คือจุดของคนนิ่งกว่า ไม่ใช่คนเก่งกว่า
ข้อที่ 4 ไม่สนใจการป้องกัน ทุกคนอยากยิง แต่ลืมว่าการป้องกันคือหัวใจของ D1 ผู้เล่นระดับ D1 เขาไม่เน้นยิงเยอะ เขาเน้นไม่เสียประตู eFootball 2026 มีระบบป้องกันใหม่อย่าง Pressure Zone กับ Cover Line ถ้านายยังวิ่งไล่มั่ว ก็เหมือนเปิดประตูให้คู่แข่งฟรีๆ D1 ไม่ใช่คนที่ยิงได้เยอะ แต่คือคนที่อ่านเกมขาดต่างหาก ข้อที่ 5 ไม่เข้าใจจังหวะเปลี่ยนเกม หรือ transition จังหวะที่ตัดบอลได้คือช่วงเวลาแห่งทองคำแต่นายกลับรีบสวน ส่งพลาดแล้วโดนโต้กลับซะเอง ผู้เล่น D1 เขาไม่รีบ เขาคิดก่อนส่ง คุมจังหวะเกมทุกวินาที เพราะบอลมันไม่ต้องไวเสมอไป แต่ต้องแม่น อยากขึ้น D1 ต้องเรียนรู้จังหวะของเกม ไม่ใช่แค่วิธีชนะ สรุปและปิดท้าย สรุปอีกครั้งนะ ถ้าอยากขึ้น D1 อย่าลอกแผนคนอื่น อย่าเปลี่ยนโค้ชบ่อย อย่าเล่นตอนหัวร้อน อย่าลืมฝึกเกมรับ และอย่าเร่งเกมจนพังเอง D1 ไม่ใช่จุดหมายของคนเก่ง แต่คือสนามของคนมีสติ และถ้านายอยากไปถึงจุดนั้นจำไว้ ความนิ่งคือทุกอย่าง ถ้านายชอบแนวนี้ อย่าลืมกด subscribe เพราะคลิปหน้าผมจะสอนสูตรขึ้น D1 ภายใน 7 วัน เจอกันแน่นอน